สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 5 นะครับ 5 มิถุนายน 2025 นะครับแม่ก็ อยู่ในท่ามกลางกระแสเขมรแล้วก็ไทยนะครับ ที่เขมร ไม่เจรจาครับจุด JBC คณะกรรมการ JBC ไม่เจรจานะครับ ในวันที่ 14 เอาขึ้นศาลโลกเลยว่าอย่างนั้นนะครับ ในขณะที่ไทยเราก็ไม่ได้ เป็นภาคีศาลโลกมาตั้งแต่ปี 2005 นะครับ ปี 2000 ขออภัยนะครับ ปี 2505 นะครับ พุทธศักราชนะครับตั้งแต่เราเสียปราสาทเขาพระวิหารไปตั้งแต่ตอนนู้นเราก็ไม่ได้เป็นภาคีมา ที่คุณยิ่งลักษณ์ส่ง ตัวแทนไปเมื่อปี 2546 นะครับถ้าจำไม่ผิดขออภัยนะครับ ตัวเลข ก็เป็นคดีเก่านะครับที่ไปชี้แจงนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นผ่านมาแล้ว แล้วก็มาปี 2568 ฮุนเซนเขาเอาขึ้น ศาลโลก มีทั้งปราสาทตาเมืองโตปราสาทตาเมืองโทนและปราสาท ต่างๆนานานะครับ ที่อยู่ในรอบนั้น แล้วก็รวมถึงบอมเบย์นะครับหมายถึงช่องบกนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าจะผลมันเป็นเช่นไรนะครับ แต่ในทางทฤษฎีเนี่ยศาลโลกไม่รับนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่เซ็นลายเซ็นเข้าไปให้อะไรประมาณนี้ว่าคู่กรณีในการ ตัดสินอะไรประมาณนี้ ก็เพียงแค่ว่าจะเป็น record ที่ว่าฮุนเซนได้ อาจจะเป็นแต้มต่อในลักษณะที่ว่านี่ไงเอาขึ้นศาลโลกและไทยไม่ยอมไปอะไรประมาณนี้ไงซึ่งในการเจรจาว่ากัน ตามตรงนะครับ เขมรเนี่ยเขาจะเก่งกว่านะเพราะว่าเขาสู้รบมาทั้งชีวิตนะครับเขาอยู่ในห่วงในเจรจามาทั้งชีวิตเขา และขณะนี้ก็เอา อาวุธหนักไปประจันหน้ากันนะครับข่าวก็คือทางจีนเขามา ให้อาวุธนู่นนี่นั่นนะฮะก็คืออาวุธหนักหลายๆอย่างนะครับ แต่ว่าไม่ให้แค่กำลัง ทีนี้มีข่าวมาทาง สำนักข่าวยูเรเซียนะครับที่อเมริกาบอกว่าถ้าจีนทำอย่างนั้นเขาก็จะมาช่วยไทยอะไรประมาณนี้ครับ ก็แล้วแต่ทางกระทรวงการต่างประเทศโอ้ยเคลื่อนไหวเลยเหอะท่านก็ว่ากันไปนะครับ มัน ทำอะไรมันก็ช้าไปหมดนะครับ ก็ทำให้แหม่ก็ รออยู่ว่าไทยก็จะตอบโต้อย่างไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เรามาถึงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ ที่จะฟาดแข้งเนี่ยฮะในเวลา 18 นาฬิกาเนี่ยจะถึงเนี่ยฮะ นะครับเรามาดูนะครับ3กลุ่มนะครับ ก็คือ2นัดสุดท้ายแล้วแหละก็จะได้เห็นว่าใครจะได้เข้ารอบ ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายตามญี่ปุ่นและก็อิหร่าน นะครับ ซึ่งขณะนี้ อิหร่านแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเข้ารอบสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มีอยู่7ชาตินะครับที่เข้ารอบไปเรียบร้อยแล้ว ทั้งโลกใบนี้นะครับ หลังจาก FIFA Day ในวันนี้ วันที่ 5 ที่ 6 และวันที่ 10 11 ประมาณนี้นะฮะ จบแล้วก็จะได้เห็นภาพ หน้าหลังว่าใครบ้างนะครับ ที่จะทำแต้มเข้า รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแคนาดาแล้วก็เม็กซิโกนะครับ กลุ่ม A นะครับอิหร่านนะครับมีอยู่20แต้มนะครับได้เข้ารอบแน่นอนแล้วอุซเบย์จะได้ตามมาไหมมีอยู่17แต้มนะครับอยู่อันดับที่2เอาที่1ที่2นะครับเข้ารอบอัตโนมัตินะครับ ส่วนที่3ที่4ไปเพย์ออฟนะครับไปเพย์ออฟร่วมกัน6ทีมนะครับ สาย A ก็มี UAE แล้วก็กาตาร์นะครับจะเบียดมาก็กีกีสถานเกาหลีเหนือจะเอาไหมเกาหลีเหนือตกรอบเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่ากีกีสถานเนี่ยมีลุ้นอยู่ครับทางทฤษฎีนะครับส่วนกลุ่ม B เนี่ยเกาหลีใต้ยังไม่ปังนะครับยังไม่มานะครับ เกาหลีใต้และจอร์แดนนะครับ ซึ่ง ทั้งสองทีมนี้ต้องขับเคี่ยวกันนะครับเกาหลีใต้จะหนักนิดนึงนะครับเนี่ยเพราะว่าฟอร์มไม่ค่อยปังเลยหลังๆเสมอรวด3นัดนะครับ ก็มีอยู่16แต้มนะครับนำเป็นที่1อยู่จอร์แดน13แต้มนะครับ ส่วนที่3ที่4ในโซนเพย์ออฟอิรักแล้วก็โอมานนะครับ12แต้มแล้วก็10แต้มปาเลสไตน์จะเอาไหมว่ามานะครับยังทฤษฎียังได้อยู่ส่วนคูเวตตกรอบแล้วฮะ กลุ่ม C ครับญี่ปุ่นนอนมาแล้วครับ20แต้มนะครับ ออสเตรเลีย13แต้มซาอุดิอาระเบีย10แต้มแล้วก็อินโดนีเซีย9แต้มอินโดจะเข้าไหม หรือจะไปเพย์ออฟอย่างเดียว นัดนี้2นัดนี้รู้เรื่องนะครับส่วนบาเลนและจีนยังไม่ตกรอบนะครับก็ว่ากันไปนะครับ มาดูโปรแกรมการแข่งขันวันที่5และวันที่6นะครับ ออสเตรเลียนะครับจะพบกับญี่ปุ่นเนี่ย18 นาฬิกานี่นะฮะจะถึงเนี่ยฮะอินโดนีเซียแล้วก็พบกับจีนนะครับแล้วก็โอมานพบกับจอร์แดน แล้วก็ UAE พบกับอุซเบย์บาเลนนะครับพบกับซาอุดิอาระเบีย คูเวตพบกับปาเลสไตน์กาตาร์พบกับอิหร่านแล้วก็เกาหลีเหนือพบกับกีกีสถานสุดท้าย ก็อิรักพบกับเกาหลีใต้นะครับวันที่5ที่6นะครับตามเวลานี้เลยครับตามเวลานี้เลย ก็คือมันจะข้ามไปมาตีหนึ่งนะครับ ตี 1:45นะแอดมินเขียนผิดไปอันหนึ่งนั่นนะ ตี 1:15 นาทีมันต้องเป็นขึ้นต่อวันศุกร์ไม่เป็นไรครับ ก็ตามนี้ครับสำหรับวันนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ